คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะมากๆโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ชอบเดินมาเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีชายชาวอินเดียอายุประมาณ สามสิบสอง ปี แล้วก็หญิงไทยนะคะอายุประมาณ สามสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของทัวร์อินเดียนั่นแหละค่ะรวมตัวกันแล้วก็จัดให้มีการเล่นพนันในโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะโดยก่อนหน้านี้มีการแอบอ้างด้วยว่าได้จ่ายเงินประมาณ สองล้านสี่แสนบาทให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีการเรียกชายชาวอินเดียแล้วก็หญิงไทยรายนี้มาสอบปากคำหลังจากมีการแอบอ้างว่าโอนเงิน สองล้านสี่แสนบาทให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีหลังมีการแอบเปิดบ่อนการพนันค่ะซึ่งเปิดบ่อนเนี่ยภายในโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีนะคะโดยไปสอบถามผู้ค้าย่านบริเวณถนนคนเดิน Walking Street นะคะผู้ค้าเหล่านั้นก็บอกว่าไม่ทราบและไม่รู้มาก่อนว่ามีการลักลอบในการเล่นพนันด้วยค่ะ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวนี้กันสักนิดนึงค่ะเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมชายชาวอินเดียนะคะอายุ สามสิบสอง ปีและหญิงไทยอายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ยเป็นเจ้าของทัวร์อินเดียแล้วก็เป็นคนจัดให้มีการเล่นการพนันภายในโรงแรมแห่งหนึ่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีไปสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากจับได้พร้อมกับนักพนันชาวอินเดียมากกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะ
ครับ
คือเยอะมากๆค่ะที่มาเล่นพนันเนี่ยนะคะเป็นร้อยคนเลยคุณผู้ชมหลังจากมีการแอบอ้างว่าจ่ายเงินไปแล้ว สองล้านสี่แสนบาทให้กับผู้ที่อ้างตัวว่าสามารถเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ได้เพื่อเปิดบ่อนการพนันซึ่งทั้งคู่อ้างว่าจ่ายเงินให้นายพาคินและนายเอกพร้อมกับแสดงหลักฐานการโอนเงินและการจ่ายเงินสดด้วยค่ะ ขณะที่พนักงานสอบสวนทยอยนำตัวนักพนันมาสอบปากคำเพิ่มเติมรวมทั้งตรวจสอบหนังสือเดินทางว่าเข้าเมืองมาถูกกฎหมายหรือไม่และการโอนเงินให้คนไทยทั้งสองคนนั้นเป็นบุคคลใด ส่วนเจ้าของโรงแรมที่มีการเปิดให้เล่นการพนันขณะนี้กำลังขยายผลนะคะว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่แม้ว่าผู้จัดให้เล่นพนันจะยอมรับว่าเป็นผู้เรียกเก็บเงินจากนักท่องเที่ยวชาวอินเดียคนละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
ครับ
โดยจ่ายค่าเช่าห้องของโรงแรมไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเพื่อให้มีการเล่นพนันระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ทีนี้ต้องบอกว่าชาวอินเดียเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย คนนะคะคือคนละ ห้าหมื่น เนี่ยนะคะคนละ ห้าหมื่น ทีนี้ร้อยคนเนี่ยคุณผู้ชมจำนวนเงินเนี่ยก็คือที่เก็บมาได้ ประมาณ ห้า ล้านบาท
ครับ
แต่ว่าจ่ายค่าเช่าห้องไป หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะ คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นการพนันที่ค่อนข้างจะเปิดห้องเลยนะ แล้วก็ใหญ่มากๆ
อืม
เพราะว่ามีนักพนันถึง หนึ่งร้อย คน
ที่สำคัญมีการแอบอ้างบอกว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับคนคนหนึ่ง
ใช่
บอกว่าจะเคลียร์ตำรวจนี่นะฮะสุดท้ายนะฮะตำรวจก็คือลงพื้นที่มาบุกจับเลยทันทีอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะที่ทางตำรวจคงจะต้องมีการสอบสวนนะครับหลังจากที่จับนักพนันกันไปนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
มาจากงานเลี้ยงสังสรรค์ คนที่อยู่งานเลี้ยงก็ส่วนหนึ่งคนที่เล่นการพนันก็ส่วนหนึ่งซึ่งมันมีคนที่รับจัดการจัดหาเฉพาะโต๊ะอุปกรณ์การเล่นเนี่ยเป็นของเมืองไทยเพราะว่ามันเอามาจากอินเดียไม่ได้
อืม
อันนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องสืบสวนต่อว่า
อืม
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดบ้าง วิธีการเล่นเขาเขาเรียกผมถามแล้วคือโบรกเกอร์
อืม
กำลังกำลังให้รวบรวมอยู่ จำนวนตัวชิปตัว credit card อะไรกำลังกำลังรวมอยู่มันมันมีจำนวนเยอะมากนะครับ
อันนี้เราเราเข้าจับกุมได้ไง
เอ่อเราสืบสวนทราบว่ามีกลุ่มนักพนันชาวอินเดียเนี่ยจะแฝงตัวมามาในนักท่องเที่ยวแล้วก็จะมาเล่นการพนันกันโดยเฉพาะซึ่งหลังจากเข้ามาจับกุมเราก็พบว่ามันมีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีเตรียมการมาเพื่อสำหรับเล่นการพนันโดยเฉพาะเลยนะครับโดยใช้สถานที่ปิดของทางโรงแรมนี้บุคคลภายนอกก็ห้ามเข้าห้ามออกแต่เห็นได้ว่าอุปกรณ์มีจำนวนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเล่นไม่ว่าจะเป็นไพ่ไม่ว่าจะเป็น ชิปต่างๆ
กลุ่มนี้เข้ามาเมื่อไหร่ครับที่
เท่าที่ตรวจสอบล่าสุดเข้ามาวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ครับ
แล้วกำหนดกลับ
กับวันที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งพฤษภาหนึ่งพฤษภา
แล้วอย่างนี้พูดถึงในจริงๆแล้วนี่สถานที่นี่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับพูดถึง
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ต่อไปนะครับสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปแต่สภาพความเป็นจริงลักษณะแบบนี้ ในส่วนตัวผมเนี่ยก็เชื่อว่า ทางโรงแรมเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วยแต่เราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานอื่น ที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับ
อันนี้อันนี้ต่อไปนี้จะมีการตรวจหมั่นตรวจสอบกรุ๊ปอินเดียแบบนี้ที่ตามโรงแรมอื่นด้วยป่ะครับพูดถึง
ถูกต้องครับผมถูกต้องก็เรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้เราเข้มงวดกวดขันกันอยู่ตลอดนะครับเรื่องการลักลอบเล่นการพนันก็อยากจะฝากเรียน ไปยังผ่านไปยังพี่น้องพี่น้องประชาชนว่าถ้ามีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ขอให้แจ้งให้ทางเราทราบเรามั่นใจได้ว่าเรา ดำเนินการเต็มที่ในการจับกุมนะครับเราดำเนินการเต็มที่ในเรื่องของการจับกุมเราจริงจังมากเรื่องแบบนี้นะครับเพราะเสียหายในเรื่องของภาพพจน์การท่องเที่ยวด้วย นะครับถ้ามีข้อมูลว่า มีการลักลอบเล่นการพนันลักษณะนี้ขอให้แจ้งข้อมูลมาขอให้มั่นใจว่าตำรวจชลบุรีเราจริงจังในเรื่องแบบนี้ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ
อุปกรณ์เยอะขนาดเนี้ยครับคิดว่า คิดว่าจะมีมีมีคนไทยมีส่วนเกี่ยวข้องในการเคลื่อนย้ายมาไหม
แน่นอนครับ เป็นหน้าที่เราจะต้องสืบสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่อครับ
เบื้องต้นนี่มีมีเงินหมุนเวียนในการเล่นการพนันครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่พี่บ้าง
กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ นับเรื่องชิปเรื่องอะไรอยู่ นับกำลังนับชิปอยู่
คิดคิดว่าตอนนี้มีตัวเลขไหมฮะ
กำลังเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวจะรอเอกสารเป็นทางการในเรื่องของบันทึกจับกุมแล้วก็จะชัดเจนขึ้น แต่ก็มีจำนวนมากมากพอสมควรกำลังรับอยู่นะครับ
โอเคครับ
เป็นข้อมูลทางด้านการข่าวของเราเองนะครับ ว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน ก็เลยได้สนที่กำลังกันสายสืบสายปอของพัทยามา ดำเนินการจับกุมก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ